อรุณสวัสดิ์ เธอในตอนนี้คือร่างไหนกันแน่ คุณรู้สึกว่าจะเป็นโกโจซาโตรุผู้รับผิดชอบดูแลนินจาหน่วยที่เจ็ดแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ ว่าแต่นายรู้จักนารูโตะหรือเปล่า ตอนที่หนึ่งเรียวเมนซึกุนะ เรื่องเปิดมาเนี่ยพระเอกก็โทรไปหาพยาบาลเลยล่ะครับเพราะว่าเขาโทรไปหาคุณปู่ตั้งหลายสายแต่คุณปู่ก็ไม่รับเลยพยาบาลเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูให้นะถือสายไว้ล่ะคุณอิตาโดริหรือว่าคุณปู่เนี่ยปกติก็ไม่ค่อยเรียกพยาบาลเท่าไหร่นะครับยูกิคุงถามว่าจะให้เอาอะไรมาให้ไหม
น่ารำคาญจริงๆ บอกว่าไม่ต้องมาแล้วก็ให้ไปชมรมซะ ชมรมนะชมรม
พระเอกที่ถือสายไว้เขาก็ได้ยินหมดเลยล่ะฮะเขาเลยตัดสินใจที่จะไปตอนเย็นในวันพรุ่งนี้แทนตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งมีชายคนหนึ่งเนี่ยเขากำลังตามหาวัตถุต้องสาประดับพิเศษซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้วัตถุต้องสาปเนี่ยมันคืออีหยังวะรู้สึกว่าไอ้วัตถุระดับพิเศษเนี่ยจะเก็บไว้ที่แบบว่า <laughs> ค่อนข้างเอ่อพิเศษน่าดูเลยฮะแต่พอเขาเปิดดูเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรข้างในเลยล่ะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าหาใหญ่เลยอ่ะไม่มีนะครับภายในกล่องมันว่างเปล่าจริงเหรอน่าตลกดีนะสงสัยว่าจะไปเดินเล่นตอนกลางคืนหรือเปล่านะเดี๋ยวโดนต่อยนะครับห้ามกลับมาจนกว่าจะเอาไอ้นั่นกลับคืนมาได้ สักหมัดสมังตัดมาที่โรงเรียนในตอนเช้าชมรมวิจัยปรากฏการณ์วิญญาณในชมรมก็มีอยู่สามคนนะครับมีรุ่นพี่สองคนแล้วก็พระเอกพวกเขาเนี่ยก็เล่นเกมบางอย่างเกี่ยวกับผีนี่แหละฮะแต่รู้สึกว่าจะเล่นกันขำๆมากกว่าอยู่ดีๆประธานนักเรียนเนี่ยก็โผล่มาเฉยเลยชมรมของพระเอกเนี่ยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยต้องคืนห้องชมรมให้ทางโรงเรียนหรือก็คือต้องยุบชมรมนั่นแหละฮะมาดูถูกรุ่นพี่ของฉันอย่างนี้ก็แย่สิคุณประธานนักเรียนรุ่นพี่เนี่ยก็เอาข้อมูลมาขิงเลยล่ะครับรู้เรื่องสนามรักบี้ที่ไม่ได้เปิดให้ใช้มานานแล้วใช่ไหมล่ะสถานที่ที่ไม่ว่าใครไปเล่นก็ล้มป่วยน่ะน่าแปลกใช่ไหมล่ะความจริงแล้วก่อนที่พวกเขาจะล้มป่วยเหมือนว่าจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยนะเมื่อสามสิบปีก่อนมีพนักงานบริษัทเหมาก่อสร้างหายตัวไปจากเบาะแสแจ้งว่าพบเขาครั้งสุดท้ายที่โรงเรียนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างหรือกล่าวได้ก็คือสาเหตุความวุ่นวายทั้งหมดวิญญาณอาฆาตของชายคนนั้นถูกฝังไว้ที่สนามรักบี้
เปล่า ได้ยินมาว่าสาเหตุคือเห็บน่ะ
จริงๆแล้วก็เห็นมาพันปีก่อนแต่ว่าก็อยู่มาเจ็ดปีแล้วฉันก็ไม่สงสัยฉันก็สงสัยว่าทำไมมันอยู่มานานขนาดนี้ก็งงมากเลยโกงก็โกงมากสิ่งไม่ได้แม่งโคตรเซ็งเลยวะไอ้เหี้ยแม่งไอ้โคตรเซ็งโคตรเซ็งจัดๆขอโทษที่ใช้คำหยาบนะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆแล้วว่าอยู่มาได้เจ็ดปีแล้วแม่งเป็นควายมาบริหารได้ไงวะ
แล้วมันยังไงเล่านั่นอาจจะเป็นเรื่องลี้ลับก็ได้ที่ชมรมของฉันทำเรื่องวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่รายงานกิจกรรมหรือไง ประธานนักเรียนเนี่ยก็บอกไปว่าจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยไม่ได้อยู่ชมรมนี้สักหน่อยแต่อยู่ชมรมกีฬาต่างหากมันไม่ผ่านตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าชมรมถ้าจะก่อตั้งต้องมีสมาชิกสามคนพระเอกเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าเขาเขียนกลุ่มวิจัยวิญญาณจริงๆแต่ว่าที่ปรึกษาชมรมกีฬาเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนให้เขาอาจารย์เนี่ยเห็นศักยภาพในตัวของพระเอกแบบสุดๆหน่วยก้านก็ดีเล่นกีฬาก็เก่งตัดมาที่ชายคนเมื่อคืนรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะมองเห็นปีศาจหรือในเรื่องเนี่ยจะเรียกกันว่าคำสาปคำสาปที่เขาเห็นเนี่ยก็เป็นถึงระดับสองเลยล่ะครับเรียกได้ว่าน่ากลัวจะจัดสิ่งที่ชายคนนี้ตามหาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ถูกห่อไว้ในผ้านะครับอาจารย์เนี่ยก็ได้มาแข่งกับพระเอกแหละครับรู้สึกว่าจะเป็นการปาลูกเหล็กอาจารย์ทำไปได้ถึงสิบสี่เมตรเลยล่ะฮะถ้าพระเอกหรือว่าอิตาโดริชนะเนี่ยอาจารย์ก็จะให้พระเอกอยู่ชมรมนั้นต่อไปละครับระหว่างที่อาจารย์กำลังโม้อยู่เนี่ยว่าแบบพระเอกก็คงทำไม่ได้หรอกพระเอกนี่ก็ปาแบบว่าโกพังเลยล่ะฮะ
สามสิบเมตร นี่มันสถิติโลก
อาจารย์เนี่ยถึงกับเบอเลยล่ะรุ่นพี่เนี่ยก็บอกกับพระเอกไปนะครับว่านายน่ะเหมาะกับชมรมกีฬามากกว่าพระเอกเนี่ยก็เลยสวนกลับไปประมาณว่าไม่หรอกทั้งที่รุ่นพี่อยู่กลุ่มวิจัยวิญญาณแต่ถ้าไม่มีฉันอยู่ด้วยก็ไม่กล้าไปสำรวจใช่ไหมล่ะอีกอย่างฉันก็ถูกใจบรรยากาศของกลุ่มวิจัยวิญญาณน่ะก็เลยเอาซะรุ่นพี่เนี่ยเขินเลยล่ะครับคนที่มาตามหาคำสาปก็แอบอึ้งในพลังของพระเอกเพราะว่าคนธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะทำแบบนั้นได้นะตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วพระเอกต้องรีบไปหาคุณปู่พอพระเอกวิ่งผ่านคนเมื่อคืนเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น เหม็นชะมัดอาบน้ำบ้างไหมเนี่ยหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นกลิ่นอายวัตถุต้องสาปพระเอกเนี่ยก็วิ่งไปแบบไม่สนใครเลยล่ะครับ
ดูเหมือนว่าหมอนั่นจะวิ่งได้ห้าร้อยเมตรภายในสามวินาทีเลยนะ
เป็นรถยนต์หรือไงนั่นมันยิ่งกว่ารถยนต์อีกนะครับพี่พระเอกเขาก็ซื้อดอกไม้ไปให้คุณปู่ด้วยล่ะปู่เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องซื้อดอกไม้มาให้ปู่ก็ได้พระเอกเนี่ยสวนกลับไปเลยนะครับว่าไม่ได้ซื้อมาให้ปู่สักหน่อยซื้อมาให้คุณพยาบาลต่างหากดูเหมือนว่าคุณปู่จะเป็นห่วงพระเอกเรื่องชมรมมากเลยนะครับคุณปู่มีเรื่องที่อยากจะบอกไว้ครั้งสุดท้ายเรื่องพ่อและแม่ของพระเอกพระเอกเนี่ยก็ขัดขึ้นมาเลยนะครับว่ารู้แล้วรู้แล้วปู่น่ะเลิกทำเป็นเท่ก่อนตายได้ไหมอ้าวไอเด็กคนนี้คุณปู่เนี่ยก็เข้าเรื่องเลยนี่ยูกิแกน่ะแข็งแกร่งนะจงไปช่วยคนเท่าที่ช่วยได้เถอะ ไม่ต้องหวังคำขอบคุณก็ได้จงตายแบบที่มีคนมารายล้อมซะอย่าเป็นแบบฉัน หลังจากที่ปู่สั่งเสียเขาก็เสียชีวิตณตรงนั้นเลยล่ะครับพระเอกเนี่ยลึกๆแล้วเขาเสียใจมากกว่าใครเลยล่ะ ชายคนที่มาตามหาของหายเนี่ยก็ตามมาถึงโรงพยาบาลเขาคือฟูชิงุเระจากโรงเรียนไสยเวทไอหมอนั่นก็บอกพระเอกไปนะครับว่าวัตถุต้องสาปที่นายมีอยู่น่ะมันโคตรอันตรายเลยนะเว้ยเอามาให้ฉันตอนนี้เลยพระเอกเนี่ยก็งงนะครับว่าวัตถุต้องสาปเนี่ยมันคืออะไรฟูชิงุเระก็เลยเปิดรูปในมือถือให้ดูพอพระเอกเห็นเนี่ยก็อ๋อเลยล่ะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนหยิบมาเองและดูเหมือนว่ารุ่นพี่ที่ชมรมเนี่ยจะชอบไอ้สิ่งนี้แบบว่าชอบจัดๆเลยล่ะฮะพระเอกก็เลยถามฟูชิงุเระไปว่าอันตรายเนี่ยมันอันตรายขนาดไหน ก็เอาง่ายๆนะครับ คนที่ตายแบบไม่รู้สาเหตุในญี่ปุ่นเนี่ย สาเหตุส่วนใหญ่เหล่านั้นคือถูกคำสาป โดยเฉพาะโรงเรียนหรือโรงพยาบาล จะเกิดการสะสมของความเครียดแค้นขนาดใหญ่ได้ง่าย ความรู้สึกเชิงลบของผู้คน จะเป็นแหล่งกำเนิดของคำสาป เพราะอย่างนั้นในโรงเรียนหลายแห่ง จึงมีการวางวัตถุต้องสาปไว้อย่างลับๆ เพื่อป้องกันภัย ที่อยู่กับนายน่ะเป็นวัตถุอันตราย ที่ถูกจัดเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษ ส่งมันมาให้ฉันก่อนที่จะมีคนตาย พอพระเอกส่งให้ข้างในมันก็ว่างเปล่าละครับ ฟูชิงุเระถึงก็บ่นออกมาเลยนะครับ ว่าที่ผ่านมาเอาแต่ไล่ตามกลิ่นที่ติดมากับกล่องงั้นเหรอ วัตถุต้องสาปเนี่ยอยู่ที่รุ่นพี่ แล้วก็เห็นบอกกันว่าจะแกะยันคืนนี้ด้วย หรือว่าจะอันตรายน่ะ ไม่ใช่แค่ว่าอันตราย เจ้าพวกนั้นได้ตายแน่ พวกของรุ่นพี่ก็กำลังง่วนกับการแกะยันเลยล่ะฮะ พอแกะยันจนหมดก็พบว่ามันเป็นนิ้ว แล้วไฟก็ดับ พวกพระเอกก็รีบวิ่งมาแบบสุดชีวิตเลย แรงกดดันอันมหาศาลได้แผ่ซ่าออกมาจากในห้อง ฟูชิงุเระก็บอกให้พระเอกรออยู่ข้างหน้านี่แหละฮะ แต่พระเอกก็ยังเป็นพระเอกอยู่วันยังค่ำแหละครับ เขาดึงดันที่จะไปด้วย แต่ฟูชิงุเระก็ยังยืนยันคำเดิมว่าให้พระเอกอยู่ที่นี่ คำสาปเนี่ยก็เต็มพื้นที่ไปหมดเลย ในระหว่างทางฟูชิงุเระก็จัดการคำสาปไปด้วย มีคำสาปตัวหนึ่งที่จับตัวรุ่นพี่ไว้ ตอนนี้มันกำลังจะได้นิ้วไปแล้ว อยู่ดีๆพระเอกก็กระโดดมาทางหน้าต่างเฉยเลยล่ะครับ เดี๋ยวนะ นี่มันชั้นสี่ไม่ใช่หรือไง พระเอกมันยังเป็นคนธรรมดาอยู่ใช่ไหม พระเอกก็เข้ามาช่วยรุ่นพี่แบบว่าฉิวเฉียดจัดๆ พระเอกก็สงสัยที่น้องหมาของฟูชิงุเระไปไล่กินคำสาปมันหมายความว่าอะไร ฟูชิงุเระก็แอบตกใจนะครับที่พระเอกเห็นเงาอัญเชิญของเขาด้วย เอาเถอะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก เอ้า นี่ใช่ไหม เออ วัตถุต้องสาประดับพิเศษ นิ้วของเรียวเมนสกุนะ เอาเป็นว่ามันอันตรายรีบส่งมาซะ อยู่ดีๆ ก็มีไอ้ปีศาจตัวใหญ่ที่โผล่ออกมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียง จัดการฟูชิงุเระซะอยู่หมัดเลยล่ะครับ ฟูชิงุเระก็บอกให้พระเอกหนี แต่พระเอกก็ยังดึงดันที่จะช่วย เรียกได้ว่าห้าวจะจัด แต่ถึงยังไงพระเอกก็ยังเป็นคนไม่สามารถสู้สัตว์ประหลาดได้หรอกครับ ฟูชิงุเระเนี่ยก็บอกให้ส่งนิ้วมาให้เขา ก็ประมาณว่าไอ้ปีศาจเนี่ยมันสนใจนิ้วนะครับ ถ้าส่งนิ้วมาพระเอกอาจจะรอดก็ได้ ไอ้พวกคำสาปอยากกินนิ้วมากใช่ไหมงั้นตูแดกเองเลยแล้วกัน เชื่ออะไรวะเนี่ย นิ้วนั่นเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษ แถมยังมีพิษด้วย ไอ้หมอนั่นต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ แต่อย่างน้อยมันก็ยังฉลาดกว่าคนบางคนที่บริหารประเทศ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่พระเอกจะรอดนะครับ คือหนึ่งในหมื่น ไม่ฮะหนึ่งในแสนมันก็รอด เพราะมันคือพระเอก พระเอกที่ได้พลังจากนิ้วมาก็ตบสัตว์ประหลาดซะเละเป็นโจ๊กเลยล่ะครับ <laughs> แสงสว่าง มันต้องสัมผัสกับร่างเนื้อ ถึงจะรู้สึกดีจริงๆ อยู่ดีๆ ก็มาฉีกเสื้อโชว์กันเฉยเลย อย่างนี้มันก็ทำให้หวั่นไหวนะสิ ทั้งที่มีโอกาสแค่หนึ่งในหมื่นเท่านั้น วัตถุต้องสาประดับพิเศษได้ร่างเนื้อ ฟูชิงุเระที่เห็นแบบนั้นเขาก็เตรียมบวกเลยล่ะฮะ และตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ ถ้าใครรำคาญเสียงพากย์เนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ อยากติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ